คิดจะจ่อประคองลิ้นปีนะ เอาเพ่งไปเนี่ยเพ่งเพ่งจี้พร้อมก็บีบให้เรียกตะกปลายเข็มที่ลิ้นปีนะเพ่งจี้นึกเพ่งจี้เข้าไปที่ปลายลิ้นปีแล้วก็บีบเพ่งจี้บีบเพ่งจี้บีบให้น้อยเท่ากับปลายเข็มเนี่ยนั่นแหละมันจะได้เร็วจิตจะพุ่งพุ่งดอก พุ่งระดับพุ่งครั้งแรกก็เป็นโสดาบันแหละครั้งสองก็สกทาคามีครั้งสามก็อนาคามีแหละนะก็เพ่งจี้อย่างนั้นแหละไม่ต้องไป สนใจมันดอกจิตมันจะพุ่งไปยังไงช่างมัน เพ่งจี้ไปเรื่อยๆ
น้องฟ้าเอ้ยไปซื้อ น้ำให้พระอาจารย์ไปลูกไป
ตาไม่ถูกด้วยตาเพ่งไม่ถูก
นี่ใส่ขันมาก็ได้ลูก
ตาเพ่งไม่เป็นด้วยเนี่ย
น้ำในขวดใหญ่นะ
ตาเพ่งไม่เป็นด้วยเนี่ย เพ่งไม่เป็นเนาะลูกสาวแกได้ก่อนแหละทั้งนั้น ก็ได้ โอ้ยถึงอนาคามีแล้วเอาว่าจะไม่พูดแล้วพูดไปแล้ว <laughs> แหละ ถึงหนึ่งสองสามสามระดับสามแล้วเอาเพ่งจี้พี่ประคองประคองบีบนะแต่พี่เพ่งเฉยๆไม่ก็ได้ผลหรอกไปที่ลิ้นปีไม่ต้องไปถึงความรู้สึกหรอกความรู้สึกคือจิตตัวนั่นแหละตัวไปนิพพานไอ้ตัวความรู้สึกเนี่ย ถึงระดับแปดแล้วใกล้แล้วใกล้นิพพานแล้วแตกแล้ว จิตแกแตกจากความหลงแล้ว ความรู้จากความหลงน่ะ นั่นแหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย สูตรนี่นะปฏิบัติกันนี่เด้ นี่สักพักนึงความรู้สึกก็จะหมุนกันไปทะลุนางหัวแกนะ ง่ายๆเอาทีนี้ตาตาลองเพ่งดูได้ไหม นะเพ่งที่ลิ้นปีดู อ่าอ่าไม่อ่ายายได้ไหมเพ่งที่ลิ้นปี อันนี้ล่ะคิดถึงลิ้นปีได้นี่ อ่าลองเพ่งดิคิดจี้เข้าไปเนี่ยคิดจี้เพ่งเข้าไปในลิ้นปีนะ
จี้
อ่านั่นแหละเอาบีบบีบบีบจี้เข้าไปแล้วก็บีบอ่าพุ่งละพุ่งละอ่าจี้ไปแล้วบีบคิดเอาคิดเอาคิดจี้เอา คิดจี้ อ่าแล้วเพ่งไปแล้วก็บีบใกล้แล้วใกล้จะรุดแล้ว อ่าจะรุดแล้วจะรุดแล้วเพ่งอีกเพ่งเพ่งจี้อีกเพ่งจี้แล้วก็บีบ จี้เข้าไปแล้วก็บีบจี้แล้วก็บีบให้ต้อยก็ปลายเข็มมาเลย
จี้จ้ะ
มันเคยเอาคิดเอาคิดเอาตื่นตื่น ผ่านนะด้วยเนี่ย นี่เดี๋ยวดูดีๆก่อนผ่านหรือไม่ผ่าน ติดอะไรว่า ติดอยู่หน้า คือจะมาผ่านเร็วเดี๋ยวงง <laughs> แกเร็วนะ เป็นไงเบาไหม
เอาน้ำมนต์มาทำสักขันไป
เบาเนี่ย เบากว่าเมื่อกี้เนี่ย
พ่อก็จะไปทำให้ท่านเสียเวลาท่านก็ได้ใจนี่หน่อยโอ้ย
อ่าเออผ่านเร็วเดี๋ยวฮะ จี้มีกี่เที่ยวสงสัยโอ้ทำตอนตอนที่บอกพี่สาวแกนั่นแหละวะ ทำตอนนั้นเนี่ยใช่ไหม อันนั้นถึงได้เร็วเอาแต่เนี่ยแกส่งนึกส่งจิตแบงตรงเนี่ยสองคนตายาย นึกขึ้นแบงตรงนึกขึ้นไปเรื่อยๆผ่านกลางหัวกันไปเรื่อยสูงกันไปเรื่อยเลยคิดขึ้นไปเรื่อยๆนะคิดขึ้นไปเรื่อยๆผ่านกลางหัวกันไปเรื่อย ยายเนี่ยคิดขึ้นไปเรื่อยๆ พวกแกไม่เคยภาวนามาก่อนไม่ค่อยได้สะสมมาก่อนยังไม่ถึงจุด
มันจะมีหลวงพ่อออกมา
ยังไม่ถึงจุดที่ที่จะปฏิวัติตนเข้าสู่ อ่าโลกุตระไง นั่นแหละคิดกันไปเรื่อยๆสูงกันไปเรื่อยๆดอกมันเบาไปเรื่อยดอก
หลวงพ่อ มันจะมีหลวงพ่อคืออะไร
ลิ้นปีนะ อ๋อลิ้นปีเนี่ยเพื่อให้รักษาที่มาสงบเฉยๆตรงลิ้นปีแต่ว่าหลังหลังจากเราบรรลุแล้วตรงลิ้นปีมันจะเป็นช่องว่าง
ใส่น้ำใส่ขันมาหมด
ได้ครับ
เอาตาไปคิดต่อคิดต่อ คิดต่อคิดขึ้นไปต่ออีก อ่าตาได้หนึ่ง
เดี๋ยวหนูไปหาน้ำมาถวายแล้ว
ตาก็เกือบแล้วเด้อเกือบรุดละตาจิตอ่า สกิดนิดนึงเกือบรุดนั่นน่ะ วูวูก็ยังยังเหลือเยอะอยู่ ได้
เอาไอ้ถังมานั่งเด้อเอาเก้าอี้ก็ไม่มีคนตัวนอนเพิ่ม
หนึ่งสองสามสี่อ้าว รุดไปแล้ว รุดแล้ว ของตารุดแล้ว เบาแหละมันวางเองนะตามีอาการรู้สึกมันเบาหรือวางเองนะ เราไม่ตั้งใจวางแต่จิตมันวางเองเบาไหมรู้สึกเบายัง โล่งเบาสบายยัง
โรคเบาหวานเนี่ยผม
ทำไม่เป็นก็บอกท่านก็แค่นั้น
เป็นอยู่เป็นอยู่ว่าอาตมาบอกอยู่ดอกมันไม่มีปัญหาดอก ทีนี้แกลองลองคิดถึงลิ้นปี่แล้วเนี่ยนะจดจ่อประคองที่ลิ้นปี่นะ
จะเสียเวลาเปล่าๆพระอาจารย์เลยคิดฟุ้งซ่านของฉันก็ไม่ได้อะไรดอก
โอ้ยใหม่ๆกับ
มันมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงทำไม่ได้ดอก
ใหม่ๆกับฟุ้งแบบนี้แหละมันไม่มีปัญหาดอกเดี๋ยวสักพักแกจะเข้าใจดอกสักระยะแกจะเข้าใจดอกว่ามันเบามันสบายนะ
ดีเนาะขอบดี
อ๋อทีนี้เหลือยายเหลือยายคนเดียวดิเนี่ยตาก็ได้แหละเหลือยายคนเดียว เราความรู้สึกนะความรู้สึกตัวนี้นะตัวไปนิพพาน
รักมีโลภมีโกรธมีหลงก็ยัง
ส่วนในความนึกคิดปรุงแต่งอย่าไปยึดเอาความนึกคิดปรุงแต่งเป็นของไม่เที่ยงความทุกข์เป็นของไม่เที่ยงไม่ควรไปยึดเอานะมันเป็นกิเลสจรจรเข้ามาสู่จิตเรา เอายายถึงไหนเนาะยายนี่คือไปอีกยาย ยายได้ อ่าเอาอีกอีกกันอีกได้แหละใกล้จะผ่านนะยาย ได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าได้รับสี่แล้วนึกกันไปอีกนึกกันไปเรื่อยๆแน่ถ้าบอกนี่ได้ยังไงก็ได้แต่ไปปฏิบัติเองจะยากหน่อยนึงเพราะว่า ไม่เข้าใจไง ขึ้นไปอีก ได้จนถึงระดับ หกเลย อ่าที่เขาเจ็ดเลย เจ็ดแปดเริ่มมีก้อนอะไรมากิ้งอยู่ในคอนั่นแหละระดับแปดแต่ยังไม่ทันถึงดอกอยู่ระดับ ระดับเจ็ดอ่าเข่าแปดแล้วนึกกันไปอีก ย้ายนึกกันไปอีกระดับแปดแล้วไม่นานเดี๋ยวก็ลุดเดี๋ยวกิเลสก็ลุด ความหลงลุดจากจิตเบาโล่งอ่ะเนี่ย ลุดไปแล้วล้อนั่นความหลงลุดไปแล้ว ด้วยแค่สะกิดหน่อยเดียวลุดแล้ว แค่นึกนึกเข้าไปทรงหาหาความรู้สึกก็ลุดแล้ว เดี๋ยวสักพักเด้อที่นี่ที่นี่สักพักเนี่ยแกจะไปคิดถึงลิ้นปี่จะมันจะเป็นช่องว่างเด้อ มันพอเราไปนึกถึงลิ้นปี่จะมองไม่เห็นเหมือนที่แรกแล้วเด้อ มันจะรู้สึกว่าเป็นช่องว่างแหวกอยู่ ที่มีอาการเจ็บๆเคืองๆนิดนึงอ่ะสักสิบกว่าวันถึงจะกลับมาเห็นเหมือนเดิมไอ้ตรงลิ้นปี่นั่นนะ นี่แหละข้อการันตีว่าบรรลุธรรมแล้ว จิตไม่มีเชื่อความหลงแล้ว แต่ส่วนความหลงความทุกข์นั้นเป็นกิเลสจรเด้อเป็นความคิดของคนอื่นจรมาจรมาแต่จิตเรารับรู้ เราก็รู้เฉยวางเฉยรู้ไปวางไปน่ะรู้ไปวางไปแล้วก็สำรวมรักษาจิตไปกันนั่นแหละไม่มีอะไรดอก เพราะเราไม่เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนไม่เคยสนใจมาก่อนอันนี้มาบอกกับเพื่อนี่แหละเพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน อ่าทีนี้จะได้ไปมรรคผลนิพพานทีนี้เรา เรา เราไม่ควรยึดความหลงความทุกข์ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะนะรู้ไปก็วางไปเตือนตัวเองไปวางไปแล้วก็สวมรวมรักษาจิตไปโดยการนึกถึงลิ้นปี่นั่นแหละสำรวมรักษาจิตนะ แต่ใหม่ๆเนี่ยเราไปนึกถึงลิ้นปี่มันจะไม่เห็นแล้วจากสิบวันน่ะนี่กลับมาเห็นเราก็ทรงรู้ระหว่างลิ้นปี่นั่นแหละ ว่าลิ้นปี่อยู่ที่ไหนเราก็ทรงรู้เฉยบ้างคิดบ้างพิจารณาบ้างเราก็วางวางเราก็สำรวมรักษาจิตน่ะคือนึกถึงลิ้นปี่นั่นแหละคือการสำรวมรักษาจิต นี่พอพอเราจะตายเราก็วางหมดทุกสิ่งทุกอย่างจิตก็เข้าสู่นิพพานทันทีว่าจิตไม่มีเชื่อความหลงแล้วหมด อ่านายลอง นายลองคิดถึงเรื่องปีใหม่ดู ลองคิดถึงดูเป็นยังไง
พระจะออกมา
ฮะ
พระจะออก
<laughs> ลองคิดถึงใหม่ดูคิดถึงเดือนปีดูเป็นยังไงมันเบาไหม
เบา
เบาโล่งเนี่ย ไม่ยึดแต่ว่าจิตไม่ยึดอ่ะจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นอ่ะจบแล้ว เนี่ยจะได้ไปนิพพานน่ะนาย <laughs> ที่นี่ อ่าพอเราก่อนเราตายเราก็วางหมดถึงเราก็ไปนิพพานเท่านั้นเนี่ยใช่ไหมอ่าตาเป็นไงเข้าใจไหม พอโล่งไหมตอนนี้เบาเบาจิตเบาใจดีไหม
ครับ
คือความรู้สึกนึกคิดเราคิดอะไรไปทางไหนมันคล่องกว่าแต่ก่อน มันไม่นักไม่ถ่วง แล้วก็เหมือนมันอยู่ปัจจุบันเพราะจิตเราไม่ปรุงแต่งเพิ่ม
เมื่อกี้เขาก็เคยบวช
อ่าปัญหามันก็เลยปัญหาเรื่องเราเนี่ยก็เลยหมดไปนะพอจิตไม่ปรุงแต่งเพิ่มแล้ว ปัญหาที่เราเคยมกมุ่นเคยคิดนะอันนั้นเราตีความหมายเรื่องว่ามันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงเราก็วาง อย่าไปยึดเอาแค่นั้นแหละ พุทธเจ้าสอนก็ทำทั้งหลายทั้งปวงควรยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละนี่แหละร่างกายเราก็ไม่ควรยึดแต่ว่าเรามีชีวิตอยู่เราก็รักษาไป อ่าพอมันรักษาไม่ไหวจริงๆเราก็ปล่อยวางนั่นแหละพอวางปุ๊บจิตก็หมุนเข้าสู่นิพพานเองโดยธรรมชาติเลยว่าจิตมันปัญหามันอยู่ตรงนี้ตรงที่จิตเรามีเชื่อความหลงแต่ก่อนน่ะพอจิตไม่มีเชื่อความหลงแล้วมันก็เป็นจิตไม่ปรุงแต่งเพิ่มเป็นจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นจากนี้ไปนี่
ทำอะไร
ถ้าเก็บ จากนี้ไปพอแกไม่เคยไม่เคยสำรวมรักษาจิตนี่ประมาณสักอยู่ในระหว่างเจ็ดปีแปดปีพอแกจะเข้าใจดอกว่าจิตตนเองไม่มีไม่มีความหลงไม่มีความทุกข์